การสักการะเพื่อถวายความอาลัยแก่พระพันปีหลวงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนี่คือโอกาสที่ประชาชนชาวไทยให้ความสำคัญอย่างสูงในวันที่ประชาชนเดินทางมาเพื่อแสดงความเคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณของท่านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและซาบซึ้งใจในความดีงามที่พระองค์ได้ประทานให้กับพวกเขา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาณท้องสนามหลวงถนนราชดำเนินกลางมีรายงานว่าเริ่มมีประชาชนสวมใส่ชุดดำเพื่อไว้ทุกข์ทยอยเข้าสักการะพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณที่ตั้งของงานมีการดูแลจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของศูนย์เอราวัณรวมทั้งตำรวจและจิตอาสาที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้แก่ประชาชนนอกจากนี้ยังมีการเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมอีกด้วย คุณนางสมจิตซึ่งเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการได้พูดถึงเหตุผลที่เธอเดินทางมาในวันนี้ว่าเธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเมื่อทราบข่าวการจากไปของพระองค์เพราะรู้สึกถึงความรักและความเมตตาที่พระองค์มีต่อประชาชนทุกหมู่เหล่าและครอบครัวของเธอเองก็ตระหนักถึงพระราชกรณียกิจที่พระองค์ได้ทำเพื่อลดทุกข์แบ่งเบาความยากลำบากให้แก่ประชาชนชาวไทย สำหรับประชาชนที่ต้องการไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสามารถเดินทางไปได้ที่ศาลาสหทัยสมาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยจะเปิดให้เข้าเฝ้าถวายบังคมพระบรมศพณที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา เก้าถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เหตุการณ์การแสดงความเคารพนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงความรักและความผูกพันระหว่างประชาชนและพระมหากษัตริย์ซึ่งทำให้เราได้สะท้อนถึงคุณค่าของการมีพระมหากรุณาธิคุณต่อบ้านเมืองไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ของคุณเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ดูบ้างสิ